แจก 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 แจกจ้าแจก ห้องสไตล์ Minimal Japanese น่ารักน่ารักแบบมินิมินิจิปุ่งจิปุ่งของขวัญปีใหม่จากเราชาวดูบ้าน ไม่ใช่แค่ดูจ้า แต่ว่าจะเข้าไปทำให้ฟรีๆ เพราะว่านี่คือดูบ้าน Do ให้ บ้าน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแบบนี้และนี่คือดูบ้านรายการที่คุณจะได้ดูทุกสิ่งที่คุณตามหาถ้าคิดถึงเรื่องบ้าน เรื่องบ้านนั่นเอง เปิดตัวกันไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับดูบ้านของเราครับผม และถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้อยู่ไอ้เต้าชาวดูบ้านทั้งหลาย คุณอาจจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการตกแต่งห้องสไตล์ Minimal Japanese ไปฟรีๆเลย เพราะว่านี่คือดูบ้าน Do ให้ตบมือ แน่นอนว่าโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้เนี่ยจะมีมาตลอดทั้งปีแน่นอน แต่ว่าเซตแรกเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันด้วย มุมห้องนอน ห้องพักสไตล์ Minimal Japanese กันก่อนเลย ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะแล้วก็เป็นของขวัญวันเด็กด้วยจากเราชาวดูบ้าน แต่ว่าเด็กที่ว่านี่เป็นเด็กอะไรเด็ก
อยากจะบอกใครสักคน
เด็กหออะดี เพราะว่ารอบนี้เนี่ยใครที่จะมาเป็นผู้โชคดีจะต้องมีหอ หรือว่ามีห้องพักให้เราเข้าไปทำให้นั่นเอง แต่ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นนักศึกษา หรือว่าเป็นแค่นักเรียนเสมอไปนะ ช่วงอายุไหนก็ได้ขอแค่มีห้องหรือว่ามีหอพักก็พอ มาจ้า มารู้จักสไตล์ Minimal Japanese กันนิดนึง ช่วงนี้มาแรงมากมากน่าจะเห็นกันบ่อยๆเนาะ แต่ว่าเธอรู้หรือเปล่าว่า Minimal Japanese แล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง คือจริงๆแล้ว Minimal Japanese เนี่ยมันมาจากชื่อมันก็บอกอะเนาะ Japanese มาจากไหนอะไม่รู้เลยดิ เกาหลีเหรอ <laughs> ญี่ปุ่นนั่นเองฮะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นประเทศที่แจ็คพอตนะเขาจะได้รับแบบประสบภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว พายุฟ้าผ่าสึนามิภูเขาไฟนึกว่าที่ดาสตาน
เมียสขยี้อยู่ให้แหลก
ครบทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยจะต้องออกแบบบ้านมาเนี่ยเมื่อเวลาเขาพบเจอกับภัยธรรมชาติใช่ไหมมันต้องเคลื่อนตัวง่าย ของเนี่ยจะต้องมีเฉพาะจำนวนเท่าที่จำเป็น แล้วก็ functional นิดนึง จึงเป็นที่มาของคอนเซปต์ของคำว่า น้อยแต่มาก เน้นพื้นที่ใช้สอยนั่นเองอ่าและนี่ก็คือคอนเซปต์ของ Minimal Japanese คราวนี้เราจะมาบอกกันว่า เอ๊ะแล้วทำยังไงล่ะ มันถึงจะดูเป็น Minimal Japanese องค์ประกอบ ambient ของห้องโดยรวมเนี่ยนะ จะต้องใช้เป็นสีออกขาวๆ สีอ่อนๆอ่ะเดี๋ยวดู the reference นะ เราจะแปะ reference มาให้อ่ะน่าจะเป็นสีออกแบบขาวๆ แบบว่าให้มันดูพื้นที่มันมีจำกัดแค่เนี้ยจะทำยังไงให้มันดูกว้างขึ้น เพราะเราต้อง custom พื้นที่ใช่ไหมอ่ะใช้สีโทนอ่อน พ่วงมาด้วยกับการ match กับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเครื่องจะต้องเป็นสีโทนอ่อน สี earth tone และถ้าเกิดสมมติอยากจะให้ Minimal Japanese สุดๆ จะต้องเป็นสีหรือว่าเป็นเนื้อ ไม้นั่นเอง ซึ่ง texture ของวัสดุเหล่านั้นเนี่ยควรจะต้องเป็นธรรมชาติของมันอ่ะถ้าเป็นไม้เนี่ยก็ไม่ควรจะไปขัดเงาไปขัดด้านคือไปทำอะไรกับมันมาก ควรจะคงความเป็นธรรมชาติของวัสดุเหล่านั้นไว้ และนี่คือความเขาเรียกว่าไงเสน่ห์เล็กๆน้อยๆของความเป็น Minimal Japanese นั่นเอง ส่วนขอบสันต่างๆนะจะเป็นเหลี่ยมก็ได้ จะเป็นมนก็ได้ เพียงแต่ว่าให้ดูบริบทโดยรวมว่าห้องของเราเนี่ยหรือว่าองค์ประกอบโดยรวมมันเป็นยังไง ให้เลือกใช้ขอบตรงนั้นนะให้มันเข้ากับบริบทโดยรวมให้มันดูสบายตาดู flow และนี่แหละ ถ้าเกิดทำทั้งหมดนี้นะ ก็เป็น Minimal Japanese แน่นอน มันจะต้องน่าอยู่มากๆแน่เลยดิ <laughs> ที่เห็นในรูป reference เนี่ยนะ จะเป็นห้องสไตล์ Minimal Japanese ชาวดูบ้านทั้งหลายนะคงจะแบบอ้วกออกมาเป็นคำว่า Minimal Japanese แล้ว แต่เราก็อยากจะพูดซ้ำๆซ้ำๆเพราะว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ได้ห้องสไตล์นี้ไป ถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีอ่าที่ได้รับการแต่งห้องแบบนี้ไปฟรีๆจากดูบ้านดูให้เนี่ยกติกาง่ายมากครับผมไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้จากช่องทางไหนก็ตาม ให้คุณเวฟเข้าไปที่ Facebook Page ของดูบ้านอ่ะขึ้นให้อ่ะใน Facebook Page ของดูบ้านเลื่อนไปจนเจอคลิปนี้ สิ่งที่ต้องทำคือกดแชร์คลิปนั้นน่ะไปที่หน้า Facebook ของตัวคุณเอง เปิดการตั้งค่าเป็นสาธารณะ ทีนี้เวลากดแชร์มันจะมีแคปชั่นให้พิมพ์ใช่ไหมก็พิมพ์มาว่าอยากจะบอกอะไรกับเราชาวดูบ้าน เราจะอ่านของทุกทุกคน บอกอะไรก็ได้ เช่น ห้องสไตล์นี้เนี่ยเหมาะกับหนูมากเพราะว่าหนูคาวาอี้อย่างนี้ก็ได้เป็นต้น สามารถคอมเมนต์จะบอกอะไรเราก็ได้ จะไล่อ่านของทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็กดโพสต์ตึ้งเป็นสาธารณะแล้ว มีแคปชั่นที่อยากจะบอกเราแล้วแคปในหน้าเฟซคุณอะแล้วเอากลับเข้ามาแปะในคลิปคลิปนี้ใน Facebook Page นะ อาจจะมีวิธีการทำขึ้นให้เนาะทำตามไปเลยง่ายๆ พอแปะเสร็จปุ๊บ โอเคเราเห็นหลักฐานแล้วว่าคุณแชร์เปิดเป็นสาธารณะแล้ว ในคอมเมนต์เดียวกันนะ คุณไป reply ตัวคุณเอง ถ่ายสภาพห้อง before เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณจับพลัดจับผลูได้มาเป็นผู้โชคดี สถาปนิกอันน่ารักและเก่งกาจของชาวดูบ้านของเราเนี่ย จะได้รู้ว่าจะต้อง custom อะไรให้กับห้องของคุณให้เป็น Minimal Japanese ขึ้นมา ง่ายมากๆเลยแค่นี้เห็นปะแล้วก็เตรียมตัวไว้ให้ดีๆ คุณอาจเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ดูบ้านดูให้จะไปมอบสไตล์นี้ให้ฟรีๆครับผม หรือว่าเราจะไปเล่นด้วยดี <laughs> เพราะผู้โชคดีคนนั้นอาจเป็นเราหรือเปล่า เฮ้ยตกปาก เป็นไอ้ต้าชาวดูบ้านอยู่แล้วสิจะมาเป็นเราได้ยังไง หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกสนานแล้วก็ happy ไปกับโปรเจกต์แรกของดูบ้านดูให้ของเราครับผมกับห้องสไตล์ Minimal Japanese สำหรับ Ep สองเนี่ยนะจะเป็น อี พี ที่เรามาประกาศกันว่า ใครกันนะที่จะมาเป็นผู้โชคดี ก็ต้องเป็นเธอที่นั่งดูอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามใน Ep สอง กันด้วย แต่ว่าไม่ได้มีแค่ประกาศผู้โชคดีหรอกนะ จะมีหนึ่งเอ๊ะหรือมากกว่าหนึ่งเรื่องเล่าเกี่ยวกับหอพักด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องเล่าจากเราแล้ว เราคิดว่า ไอ้เต้าดูบ้านทั้งหลายที่กำลังดูอยู่เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหอพักที่มันน่าสนใจน่าสนใจคอมเมนต์ได้ในคลิปนี้เหมือนกันทุกช่องทางเลยเรื่องเล่าของใครมันน่าสนุกเราจะหยิบขอเอาไปเล่าใน อี พี ที่สองด้วยจะเป็นเรื่องตลกหรือว่าเรื่องผีขนหัวลุกได้หมดเลยเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี สอง วันศุกร์จ้าแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติคลิปนี้ทำให้คุณ happy โอ้ยมีความสุขยิ้มได้บ้างไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกด support ดูบ้านเราทุกช่องทางเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็ได้ยกเว้นกดบล็อก <laughs> วันนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาวันไหน <laughs> หรือให้แจกไปเรื่อยๆแจก แจก แจก <laughs>